หนึ่งข้อดีของแอป keynote นะคะ เราสามารถทำการแก้ไขรูปรีวิวได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำออกมาแล้ว ตัวหนังสืออาจจะใหญ่เกินไป หรือว่าตัวหนังสือขาดตกหล่นตรงไหนไป หรือว่ารูปภาพมันอาจจะผิดตำแหน่งไป เราสามารถปรับแก้ไขได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็มีวิธีการมาฝากค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นรูปนี้นะคะ เราต้องการเปลี่ยนสีข้อความตัวหนังสือนะคะ เราก็สามารถที่จะนำนิ้วของเรานะคะ ไปกดตรงบริเวณข้อความกล่องข้อความได้เลยนะคะ เพื่อให้ขึ้นจุดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปเลือกแปรงสีมุมขวาด้านบนนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าข้อความค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกเปลี่ยนสีข้อความตรงนี้นะคะ ข้อดีตรงนี้นะคะ บางทีบางแอปนะคะ ถ้าเกิดว่า Export รูปออกไปแล้วเนี่ย ก็จะหายไปหมดเลยนะคะ ก็คือมันไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขได้นะคะ ซึ่งข้อดีของแอป keynote ก็คือเราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราเปลี่ยนเป็นสีนี้นะคะ เมื่อเราเลือกสีที่เราต้องการแก้ไขได้แล้วนะคะ เราก็กดกากบาทออกไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ Export รูปออกไปเหมือนเดิมเลยนะคะ วิธีการแก้ไขง่ายมาก ถ้าเราต้องการแก้ไขรูปนะคะ ก็ให้ใช้นิ้วกดไปที่บริเวณรูปภาพนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้เราก็สามารถเลือกปรับตำแหน่งรูปได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นก็จะเป็นแบบนี้ วิธีการแก้ไขง่ายมากๆ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ